สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกทุกฐานนะครับที่กดติดตามในช่องเตอร์ เด็กเลี้ยงวัวนะครับทำสวนทุเรียนตุนน้อยครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ผมได้ขึ้นมาสวนนะครับ ก็เป็นวันหยุดของผมด้วยนะครับผมก็เลยมีโอกาสขึ้นมาถึงสวนก็ บ่ายโมงกับสองบ่ายกับสิบสี่นาฬิกาแล้วครับก็วันนี้ก็ มาต้องการที่จะมาใส่ อ่า ยานะครับมาเติม เชื้อราตัวดีนะครับไซโคเดอร์มานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ อ่าเป็นเชื้อราดีนะครับเพื่อป้องกัน โรครากหนาวคอดินนะครับ ก็เมื่อก่อนคลิปก่อนยานานี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าท้วนผมรกมาครับ อ่านี่ผมก็ทำการตั้งใจ เครื่องตัดหญ้าตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ ดูว่าโล่งนะครับหน้าเดินหน้าจมนะครับ เมื่อก่อนนี้รกกับเต็มไปด้วยหญ้านะครับ ก็ตัดเต็ดหญ้าก้ามันก็แตกเร็วนะครับตัดเต็ดก้นตกอ้าใหญ่ครับเมื่อวานนี้ก้นตก ก้นตกนักมากครับ ก้นตกนักมากที่บ้านผมช่วงนี้ก็เป็น อ่าหน้าฝนเลยนะครับหน้าฝน ฝนตกสองสามวันที่ผ่านมานี้ตกหนักเลยครับ ตกหนักตกเยอะนะครับ ตกจนว่าดินนี่จุ่มน้ำไปเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาจ่ายไซโคเดอร์มาครับ เป็นไซโคเดอร์มาผมเลือกใช้ตัวนี้ครับ อ่าเป็นไซโคเดอร์มาผมจ่ายตัวนี้ อ่านะครับไม่เพ่งห้าได้ตามตรงตลาดออนไลน์นะครับ ก็วันนี้ผมก็จ่ายเป็นการ อ่า จ่าย ไม่ต้องผสมน้ำนะครับผมไม่จ่ายผสมน้ำปกติตัวนี้ที่ผมตื้อนะครับมันผสมน้ำ อ่าร่องโจนโตกับน้ำอีทิบลิตรนะครับและจีดผลทางดินจีดผลที่ตรงปุ่มได้นะครับเป็นการป้องกันเชื้อราอ่าที่เป็นอันตรายต่อทุเรียนนะครับมันจะเป็นเชื้อราตัวดีนะครับที่เข้าไปต่อสู้กับเชื้อราร้ายนะครับป้องกันไม่ให้เกิดรากหนาวคอดินนะครับแต่ตามเลยว่าใจตัวนี้แต่ว่ายังเป็นไหมผมก็ตอบได้ว่ายังมีโอกาสที่จะเป็นนะครับแต่ว่าเราป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็วิธีที่จ่ายของผมนะครับก็ผม จ่ายวิธีง่ายๆเลยครับตัวนี้ครับ ของผมนี่จ่ายวิธีง่ายๆนะครับ ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับที่ว่าต้มน้ำผสมน้ำไล่ผสมในตั้งนี้ริบลิตของผมนะครับแล้วผมเอามาจี้ตรงผม จี้ตามกิ่งได้นะครับ เนี่ยเชื้อราตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเชื้อราตัวดีนะครับก้าวไปทำลายเชื้อราตัวไม่ดีที่เป็นไปต่อต้นเนียนของเรา นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้นำตั้งยี่สิบลิตรมานะครับ ผมมามอเตอร์ไซค์นะครับก็ไปกลับก็เมื่อที่เคยทำคลิปไปเพื่อนเพื่อนรับชมเลยครับไปกลับก็ไปทริปโลได้ครับ แต่ผม อ่า จ่ายวิธีนี้กับเพื่อนๆปกติร่องโยนโต๊ะนี่ครับ ปกติร่องโจนโต๊ะเนี้ยสามารถจ่ายได้ถึงน้ำยี่สิบลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนเพื่อนไม่ต้องจ่ายหมาครับ เพื่อนเพื่อนจ่ายสัก สักนิดพอครับ สักปลายโจรเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ อ่าเพื่อนๆดูครับสักประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็ เมื่อกี้เนี่ยผมรดรดน้ำไปเสร็จเลยนะครับรดน้ำไปให้มันจุ่มเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆก็โรยน้อยๆครับโรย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 นะครับโรยใส่บริเวณโคนนี่ครับ โรยโรยโรยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินมาก็ซื้อ ซื้อมาซื้อมาแล้วก็ใจให้เต็มโจรก็ยังได้ครับ ถ้าเพื่อนๆยังเงินมาก็เพียงเพื่อนๆใจทักโจรเลยก็ได้ครับไม่ปลื้อกับเถความผมนี่ อ่าน้อยครับอย่างน้อยครับผมก็เลยจ่ายปลายตักปลายโจรพวกครับ แล้วเราก็โรยโรยแบบนี้ครับ โรยใต้โคนนะครับหรือพอโรยเสร็จเราก็รดน้ำสักทีก็ได้หรือว่ารดน้ำให้ไอ้เปียกก่อนแล้วเราก็จ่ายนะครับ กับเชื้อราตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อราที่เข้าไป ป้องกันนะครับเชื้อราตัวไม่ดีเชื้อราที่ทำลายต้นทุเรียนเรานะครับ เนี่ยตัวนี้เป็น เชื้อรานะครับเป็น เชื้อราตัวดีที่เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ก็จ่ายปลายโจรนะครับโรยโรยรอบโคนนะครับ อย่างเช่นต้นพวกนี้ผมก็โรยหมดเลยนะครับ เพื่อนๆจะ สังเกตได้เลยครับหลังจากนี้สักหนึ่งสัปดาห์ครับจุดที่เปื่อนเปื่อนโรยไปนะครับเปื่อนเปื่อนโรยโรยโกโลมานี่ครับ อ่าเจโกโลมาตัวนี้ครับพอเปื่อนโรยไปเสร็จนะครับเปื่อนเปื่อนสักหนึ่งสัปดาห์มันมาสังเกตได้เลยครับว่า เขาจะเป็นที่เกี้ยวนะครับแต่การที่เกี้ยวงั้นมันก็จะเย้ยขึ้นเรื่อยเย้ยขึ้นเรื่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อราตัวดีที่ปกป้อง ช่วยดูแลต้นทุเรียนของเรานะครับราคาไม่แพงนะครับซื้อมาจากวิจัยการจีด จีดตรงปุ่มก็ได้ครับจีดตรงปุ่มเนี่ยหรือไม่ก็ตามลำกิ่งก็จีดได้ครับ จามลำกิ่งตามตรงปุ่มจีดได้นะครับจีดลงดินก็ได้ครับตามมาเปื่อนๆมีเครื่องป่นจีดยาก็จีดลงดินจีดได้ได้เลยครับแต่นี่วันนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ก็เลยใช้วิธีการ โรยนะครับไม่ต้องเยอะโรยโรยโรยไปนะครับเพื่อป้องกันการ เชื้อราตัวไม่ดีนะครับแต่ตัวนี้ก็เรียกว่าไซโคเดอร์มานะครับก็เป็นเชื้อราตัวดีอันนี้ก็ มีนิดเดียวครับที่นำมาให้เพื่อนได้รับชมก็เพื่อนๆที่มีความรู้แล้วก็ ไม่ปลื้มนะครับสำหรับนี่เป็นแนวทาง สำหรับคนที่ยังไม่มีหรือเป็นมือใหม่นะครับส่วนส่วนเพื่อนๆที่มีข้อมูลหรือมีประสบการณ์เนี่ยผมก็ต้อง ไม่ก้าวล่วงนะครับบางทีก็อาจจะรู้ว่าผมแนะนำผมมาได้นะครับอันนี้ผมก็น้อมรับนะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับถ้ามีอะไรจะจะทำคลิป ให้เพื่อนๆรับชมแล้วครับสวัสดีครับ